ครับสวัสดีครับ ร้านรถไถมือสองลำปางนะครับโดยพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็มาพบเจออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นำเสนอ KUBOTA L3608SP นะครับ คันนี้เป็นคันบนนะครับรถสวยๆเลยนะครับ รถจดปี 57 นะครับชั่วโมงทำงาน 1,600 ชั่วโมงนะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับพื้นฐานของรถนะครับ รถทรงสวยนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกดีพร้อมใช้งานนะครับทางร้านมีปรับเปลี่ยน ของเหลวนะครับพร้อมกรองให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเก็บสีแค่เฉพาะในส่วนของชุดใบดันหน้าแล้วก็คานโค้งนะครับ ยางหน้า 70% นะครับยางหลัง 70% นะครับสีเครื่องยังสีเดิมนะครับแห้งๆอยู่ ท่อนคลัตช์ก็ยังไม่เคยตัด นะครับ คันนี้นะครับสีห้องโดยสารยังมีสีเดิมนะครับมีร่องรอยการใช้งานนะครับอยู่นะครับยางหลังก็ 70% นะครับ ในส่วนของล้อหลังมีเก็บสีมานะครับเพื่อให้ความสวยงามนะครับ ส่วนชุดท้ายนะครับทั้งในส่วนของไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ โดยภาพรวมนะครับแผ่นหลังคาเดิมอยู่นะครับ ท้ายแห้งๆนะครับจะมีเก็บสีเทาบางๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเพลา PTO ยังเต็มอยู่นะครับ ชุดสลักต่างๆนะครับก็ยัง โอเคอยู่นะครับยังสามารถใช้งานได้ต่อนะครับ ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาคนขับก็ยาง สวยนะครับโดยภาพรวมนะครับผม ทั้งยางหลังยางหน้านะครับอันนี้เป็นยางที่ติดรถมานะครับ ก็อย่างที่ทางร้านแจ้งไปนะครับในส่วนของชุดคันหน้านะครับยังเป็นสีเดิมนะครับ มาร์คคานสีก็ยังมีอยู่นะครับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 359,000 บาทนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ใบดันคานบนนะครับ แล้วก็ตัวโรตารี่นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เบื้องต้นก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ แล้วก็ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ ถ้าติดตั้งในส่วนชุดหลังนะครับ ชุดท้ายก็จะขึ้นลงปกตินะครับ ก็คือทางร้านได้ทดสอบแล้วก็ ทางช่างก็ เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้ก็สมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีการปรับเปลี่ยน ตัวของเหลวนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรองนะครับผมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ถ้าลูกค้านะครับ อยากเข้ามาลองหรืออยากเข้ามาดูนะครับ ก็สามารถเข้า มาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่บ้านแม่กงตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ร้านติดถนนใหญ่นะครับ สายท่าล้อห้วยเป้งนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ หรือว่า ติดต่อสอบถามได้นะครับ สอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0813662756 นะครับ 0813662756 นะครับ คันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อรถไปนะครับ ซื้อรถเอาไปใช้นะครับ ไม่ต้องไปซ่อม ขอบคุณครับ